ใจของจังหวัดเชียวนะคะว่าถ้าหากว่าเป็นชาวจังหวัดพิจิตรแล้วจะต้องเข้ามาร่วมงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มีการบูชาหลวงพ่อเพชรซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำของจังหวัดพิจิตรเลยนะคะ โดยที่เราจะมีงานประจำปี 2555 ระหว่างวันที่ 22 ถึงวันที่ 31 มกราคม 2555 ณ บริเวณวัดท่าหลวงพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะคะ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 21 มกราคม เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์มาก นั่นคือพิธีบวงสรวงหลวงพ่อเพชรเริ่มจากการที่เราจะ เสี่ยงทายดวงเมืองกันนะคะ ในเวลา 6:30 นของวันที่ 21 มกราคม หลังจากนั้นหลังจากเสี่ยงทายดวงเมืองแล้วก็จะ ในวันรุ่งขึ้นก็จะเป็นการ กิจกรรมงานประจำปีตั้งแต่วันที่ 22 เป็นต้นไป สิ่งที่น่าสนใจก็คือในวันที่ 22 นั้นเวลา 15 นาฬิกานะคะ จะมีขบวนบุพชาติเป็นรถที่สวยงามมาก แล้วก็มีอยู่ถึง 16 ขบวน เพื่อจะ เฉลิมฉลอง ในวันที่เริ่มนะคะ เริ่มของงานประจำปี โดยเริ่มจากแห่เคลื่อนจากศาลากลางจังหวัดพิจิตรหลังเดิมไปยังวัดท่าหลวง และเราจะร่วมกันถวายบัว เพื่อเป็นการนมัสการหลวงพ่อเพชรในเวลา 16 นาฬิกาค่ะ หลังจากพิธีถวายบัวนมัสการหลวงพ่อเพชรแล้วก็จะขอให้พวกเราได้ชมการแข่งกีฬาไทย การสาธิต การจำหน่ายอาหารไทย ดนตรีลูกทุ่งและลิเก ซึ่งจะมีรายละเอียดบอกเราว่าแต่ละวันนั้นไม่มีซ้ำกันเลย แล้วก็เป็นการแสดงที่น่าสนใจมาก ที่อยากจะขอเชิญชวนนะคะ ขอเชิญชวนทั้งชาวจังหวัดพิจิตร แล้วก็เพื่อนฝูงพรรคพวกญาติพี่น้องชาวจังหวัดใกล้เคียง ให้มาร่วมในการนมัสการหลวงพ่อเพชรและงานกาชาดจังหวัดพิจิตร เรามีงานกาชาดด้วยนะคะในช่วงของวันที่ 22 ถึง 31 มกราคม ณ บริเวณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับอีกท่านหนึ่ง ท่านเป็นหัวเรี่ยวแรงใหญ่ในการจัดงานครั้งนี้ครับ นอกจากเหนื่อยทั้งแรงกายแล้ว ยังเหนื่อยทั้งแรงเงินอีกด้วยที่สนับสนุนการจัดงานครั้งนี้ทั้งหมดท่านนายกชาติชายเจียมศรีพงษ์เชิญครับท่านได้พูดคุยกับพวกเราท่านสื่อมวลชนด้วยครับ
ครับกราบนมัสการเจ้าคุณเมธีธรรมปนาถนะครับ ครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านหัวหน้าส่วนราชการ พี่น้องสื่อมวลชนทุกแขนงนะครับ ที่ได้มาร่วมแถลงข่าว การจัดงานนมัสการหลวงพ่อเพชรนะครับ ผมคิดว่าเป็นอีกงานหนึ่งนะครับ ที่จะเป็นงานประเพณี สืบทอ อีกเป็นร้อยๆปีแด่ชนรุ่นหลังนะครับ ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ ก็ได้รับความร่วมมือจาก จังหวัดพิจิตรนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับสำนักวัฒนธรรมสำนักพุทธศาสนา นะครับ แล้วก็ทุกภาคส่วนราชการนะครับ ผมเรียนเพิ่มเติมอย่างนี้นะครับว่า กิจกรรมก็คงจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 21 มกราคมนะครับ จนถึงวันที่ 30 มกราคม เรามา กราบนมัสการหลวงพ่อเพชรด้วยนะครับ เราบูชาบัวแล้วนะครับ ทุกวันสามารถกราบได้ทุกวันนะครับ ยิ่งกราบก็ยิ่งเจริญรุ่งเรือง เมื่อกราบเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ มีการไหลเรือไฟ ระหว่างวันที่ 22 26 28 30 มกราคม การไหลเรือไฟเหล่านี้นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยมีพี่น้องประชาชนเนี่ยให้ความสนใจเป็นจำนวนมากนะครับ เป็นการดูแบบก้มหน้าดูนะครับ ปกติการดู งานประเพณีดู การไหลเรือไฟการไม่ใช่การดู คอนเสิร์ตต่างๆเนี่ยเราเห็นเวที แต่การไหลเรือไฟเนี่ยนะครับ เราดูบน อัฒจันทร์ที่อยู่ริมเขื่อนนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นครั้งแรกของจังหวัดพิจิตรนะครับ ที่มีการแสดงคอนเสิร์ตในแม่น้ำน่านนะครับ ก่อนจะถึงณวันนี้นะครับ เจ้าคุณเมธีธรรมปนาถเนี่ยพร้อมด้วยคณะกรรมการวัด ได้ไป หาไม้ไผ่ 3,000 กว่าลำนะครับ 6,000 แล้วใช่ไหมครับ ตอนแรกบอก 3,000 วันนี้ไป 6,000 แล้วนะครับ ก็ถือว่า ได้ จัดเวทีกลางแม่น้ำนะครับ มีไหลเรือไฟนะครับ เดี๋ยวต้องให้เจ้าคุณเมธีธรรมปนาถนะครับ ซึ่ง ได้ดูในรูปของระบบงานนะครับ ส่วนผมเองนั้นนะครับ ก็เพียงแต่ สนับสนุนด้วยงบประมาณนะครับ ด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัด ผมของงบจากสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้ง 30 ท่านนะครับ ตรงช่วงหน้าโบสถ์อาจจะได้มีอุปสรรคในการที่จะได้เดินไปเดินมา ตอนกราบหลวงพ่อเพชรนะครับ เพราะกำลังปู ซีแพคของกระเบื้องนะครับ เพื่อให้เกิดความสวยงาม เพราะว่า จังหวัดพิจิตรของเรานั้นนะครับ เราอยากที่จะได้มีงานประเพณีที่มีความสำคัญ แล้วก็ให้พี่น้องประชาชนนั้นได้มาร่วมประเพณี มาร่วมก็อาจจะมีการ มาทำบุญนะครับ เช่นจุดไฟ ประมาณ 80,000 กว่าดวงใช่ไหมครับเจ้าคุณนะ 80,000 กว่าดวงที่ไหลเรือไฟนะครับ เมื่อ วันไหลเรือไฟก็จะมีกิจกรรมทุกคืนนะครับ อย่างเช่นวันที่ 22 ที่จะเริ่ม ไหลเรือไฟนะครับ มีวงโปงลางสะออน เป็นวงดนตรีที่ พี่น้องประชาชนนั้นให้ความสนใจเป็น มากนะครับ แล้วก็ติดต่อมาเกือบครึ่งปีแล้วนะครับ แล้วทุกคืนก็จะมีมหรสพสมโภชนะครับ ก็เรียนว่า กิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมได้ทั้งบุญ ได้ทั้งกุศลนะครับ แล้วก็ได้ทั้งความสุขนะครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกแขนงครับ ในเรื่องของกิจกรรม งานนมัสการหลวงพ่อเพชร และสมโภชเมืองพิจิตรนั้น ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งครับที่ในนามของจังหวัดพิจิตรนะครับ วันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ติดภารกิจอันสำคัญ ก็มอบหมายให้ท่านรองอัจฉราภรณ์ บุญญรังสีนะครับ วันนี้ท่าน <laughs> ก็เหมือนท่านรองผู้ว่าปลัดจังหวัดมานั่งอยู่หลายท่านครับจริงก็หลายท่านมีส่วนช่วยในการที่จะได้ ทั้ง ดูแลสนับสนุนหลายอย่างครับ แล้วก็ประสานไปยังพี่น้องประชาชน ซึ่งในการแถลงข่าววันนี้ก็อยากให้พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ ได้มีโอกาสมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วย ขออนุญาตได้เริ่มต้นแค่นี้ก่อนครับ ครับเชิญครับ